ครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่องบ่าวเนสรถดั้มเมืองโย้ยครับ วันนี้เรามาเยี่ยมมายามรถนี่ครับ โว้ถอดเสื้อโซ่แท้โอ้ นี่ครับ มาเยี่ยมรถครับ มาสตาร์ทมาติดเครื่อง เดี๋ยวนี่เรามาเบิ่งภายในกันสักหน่อย โอ้ โอ้ดีดีน้ำน้ำบ่ค่อยเข้าครับ ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาหม้อแบตมาติดเครื่องครับ นี่น้องส้มนี่น้องส้ม ผมมั่นใจว่าน้ำสีขาวรถหรือเปล่านะครับ อ่ะนี่ครับบ่เข้าครับ แต่กลิ่นนี่โอ้โห กลิ่นพรม พรมเน่า อ่ะโอเคครับเดี๋ยว โอ้ โอ้มีน้ำเข้าอยู่ครับนี่ น้ำ หอยน้ำ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเอา หม้อแบตมาประกอบครับ แล้วก็สิ ติดเบิ่ง อันนี้เป็นรถเชฟโอ่ง อ๋ออันนี้เพิ่นยกดำไว้ครับ น้ำจังบ่ขัง นี่ก็เป็นเทรลเลอร์เราครับโอ้ยสี ภายใน <laughs> ดูแค่นี้แหละไม่ต้องดูเยอะ จอดครับ อ่าเช็คสภาพความเรียบร้อย นี่ก็เป็นน้องส้ม น้องรถไถสมเฮา ไอ้ คอนโทรลแต่ง โคตรเท่เลย สภาพเรียบร้อยดีครับ นั่นแมคโคร นี่แท็กเตอร์ ไปนอนอยู่ดีเนาะเปิดประตูไป โอ้โห นี่ แท็กสะอาดจัด โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทำความสะอาดแท็กให้ด้วยนะครับแคะ แซะขี้ดินออก เยี่ยมไปเลย โอ้ โอเคครับภายใน ยังเอี่ยมอ่องอรไทยครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมา สตาร์ทเบิ่งครับดูว่าสิติดหรือเปล่านะ ไม่ได้เปิดปอกแป๊ก โอเคเดี๋ยวไปเปิดปอกแป๊กก่อนอึ๊บ จะติดไหมเนาะ จะติดไหมจะติดไหม นี่ครับนี่คือตำแหน่งปอกแป๊กด้วยครับ ของฮุนไดนะ โอ้ อยากใหญ่ขึ้น นี่ครับ เสียบเข้าไป โอเค ยังติดติดอยู่ครับ อ่า ติดเหมือนเดิม โอเค รถคันนี้ก็ ชั่วโมง หนึ่งหมื่นนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบสามชั่วโมงครับสภาพก็ ยังไม่เอี่ยมคือเก่า อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไป ติดรถหกล้อเขาครับ โอเคครับ ติดเป็นที่เรียบร้อยครับน้องเขียว ติดน้องส้มต่อครับ เสียงดังพลังเทอร์โบ <laughs> แต่คันนี้ไม่มีเทอร์โบนะ อันนี้น่าจะติดยากนิดนึงนะครับไม่ได้ติดนาน เอ้า เดี๋ยวรถคันเขียวยังวะ ห้อยอยู่น้ำกันน่ะเหรอปลดออกมา ดูว่าจะติดได้ไหม เอาเลย แบตบ่เข้า เปิดประตูข้างนี้นะ บ่เข้าบ่ เดี๋ยว น่าจะเป็นที่ขั้วนี้ ลบกับลบเข้าแล้วบ่ เอา โอเค เรียบร้อยครับ ติดแล้ว โอ้โห แสดงว่าน้ำเข้าด้วยนี่ อ่าน้ำเข้า เล็กข้ามดำอยู่เลย ไปหาเหล็กค้ำดำกันครับ อ๋อไปอยู่เลิกแค่ เลยขึ้นเลยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาลงก่อนลงก่อน โอ้ยงอเลย เอาขึ้นขึ้น เอาพอพอ โอเคครับ เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ ยังยัง สีสวยจัด ยังเงาเลย เสียงท่อไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่า ไม่มีท่อพัก ใส่สั้นๆแล้วก็ไม่ได้วนครับ มีของเต็มเลย เอาบ่ โอ้เกิดความเสียหายครับ เกิดจากการดัน แตกเลย อ่าแล้วค่อยแก้ไขครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ